ค่ะกับสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สุกุสุขคนนะคะเอ่อเมื่อนี้นะคะเอ่อแอดมินจะไปตามหาตัวเลขโชคลาภความฝันของเซียนสมชายนะคะ เพิ่นบอกว่าในคลิปนี้นะคะ เพิ่นมั่นใจตัวเลขความฝันนะคะแล้วก็เพิ่นสิเน้นเลขบนนะคะท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมเขาไปติดตามน้กันนะคะ ว่าเซียนสมชายนะคะโค้งสุดท้ายของเพิ่นเพิ่นฝันว่าแบบใดตัวเลขโชคลาภคือตัวใดสองตัวสามตัวบนล่าง เน้นตัวใดมาเป็นพิเศษนะคะกาสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปหรือว่าติดตามในคลิปนะคะท่านผู้ชมฝากเป็นกำลังใจให้แอดมินแน่เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นำนะคะท่านผู้ชมจะได้มีโชคลาภร่วมกันเนาะค่ะเนาะไปค่ะไป ไปติดตามรับชมน้ำกันเลยค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
อันอันอันอึ้งบ่อันนี้เฮ้ยหยัง
ค่ะ อึ่งค่ะ
ค่ะยายสวัสดีค่ะยาย
อึ้งมาแต่ใส่อึ้งคือหลายแท้
ทุ่งหน้าครับ ลูกชายไปจับ
โอ้หมอแม่เพิ่นขายจังได
ลูกชายกับลูกไผ่
ผู้ใดน่ะสมชายน่ะบอก
อื
นั่นนี่แหละ
คือหากินเก่งแท้
ม
เอา
ป้าดท่านผู้ชม
หากินเก่งว่ะ คนบ้านนอกก็เป็นอย่างนี้ล่ะ
โอ
กับแม่นค่ะบ้านนอกล่ะ
บ้านอีสาน
้
ค่ะ ค่ะอีสานเฮาเด้อค่ะเบิ่งแน่
อีสานน่ะ
อีสานบ้านเฮา
ค่ะ
อ่าอืม
แหม
น้าสมชายเนี่ยค่ะเราไปจับอึ้งได้บักหลายเนี่ยค่ะพี่น้องได้ได้กบ
เออ เออ
โอ้
นำอยู่บ่นะ
อึ่งแม่ไข่
บ่เอากบบ่ได้ไปหากบนะ เอาเอาแต่อึ่ง
หาอยู่หมองใดนี่
นี่แหล้วอยู่ในป่าทางเขาบ้าน
อ๋อในป่าทางใกล้ๆนี่ป้าดคือหมานี่
จนเช้าเอาซื่อๆ
ป้าดจนเศร้าเอา
มันเมื่อย
โอ้อันนี้เอาไว้ขายให้เข้าเจ้าแมันบ่นี่
ฮะว่าจะให้เมียย่าง
ฮะ
ว่าให้เมียย่าง
ย่างแห้งไว้แม่น
โอ
ย่างไว้กิน้นะ
แม่นแม่นแม่น
ย่างไว้
ย่างไว้เอา
อืมคือหากินเก่ง
โอ้ยย่างย่างเพื่อนน่ะเด้อใหม่เท่าใดก็สิมาอั่นเอาน้ำอยู่
เออ
ว่าจะให้มันเสียบใหม่
เด้อ
ปีว่าหันกันได้เป็นกะละมังเลยด่ะก็ย่างไว้แจกเข้าเจ้าซะนั้น
ฮะ เจ้าเสียบไม้ไว้ให้ข่อยแหน่จักสองร้อย
เสียเสียมันอะใครออกเมื่อเฮ้ยเสียดายฮะ
ได้ยินบ่ ย่างไว้ให้แหน่จักสองร้อยเด้อ
โอ้ยจะมาที่ใดวะนั่นวะ
เนี่ย
ยังกับยากระจายเส้นไหม
อ่า
ค่ะ
จักสองสุดเนี่ยผมก็บ่เคยขายดิ
ค่ะ
อ่า
มาถามเพิ่นผัดตาบอดแต่เพิ่นบ่ได้ตาบอดดอกอยู่เพิ่นยังอยู่เท่าซุมื้อนี่บ่ได้ตาบอดเพิ่นซักมากระจายออกมาแต่ในในความฝันน่ะเพิ่นตาบอด
อืม ค่ะ อืม
ผมเลยตีผู้เฒ่ากับเก่า
อืม
อืม
ตาบอดก็เลยตีเป็นศูนย์นะก็เลย
อืม
อ๋อ
สิจับใส่สามตัวมันว่าตรงเลขครับผม
ตรงกับเลขคำนวณพอดี
อย่าสุดกับสองเออ ไม่ผมจะคิดว่าเลขผมอยู่กันตัวนี่ผมว่า
อืม อืม
มาฝันแปลกๆนะพอดีจะแต่งสัมผัสไปปุ๊บเลยนะ
ค่ะ
พอดีมึงมายังขึ้นมาฝัน
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้ขายยาไม่ได้ขายยาสูดไม่ได้ขายอย่างนี้มาถามซื้อยาสูดเก็บปวดหลังไหม
อืม
สองสูดเพิ่นว่าจังซี่
ซื้อ ซื้อยาสูตรสองสูตร
เออยาสูดสองสูด
อืม
ตื่นยังมื้อเช้ามามาคิดมาคำนวณเบิ่งผู้เฒ่ากับเก่า
อืม
ผู้เฒ่าเก้า
ยาสูดกับสอง
อืม
แล้วเพิ่นตาบอด แต่ตัวตัวจริงเพิ่นบ่ได้ตาบอดเด้
ค่ะ
อืม
แต่ในฝันน่ะเพิ่นตาบอด ผมเลยตีตาบอดอ่ะเป็นศูนย์เพิ่นตาบอดก็ตีเป็นศูนย์ผมเลยสิมาจับเลขใส่ใส่เลขสามตัว
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
อ๋อพอดีมันติดตรงกับเลขสูตรพอดี
อ
เออ
อ่าอ่าอ่าก็รอ
อืมเอา
มา
ติดตามรับชมน้ำกันเด้อครับ
เพิ่นว่าถือว่าเพิ่นฝันดีนะคะท่านผู้ชมเอา
ผมได้ผิดบางอันเลขข่อยอยู่แล้วบ่ข่อยว่า นยังดีวะ
อ๋อ
ค่ะ
เขาได้มั่นใจว่าไอ้ทั้งเชิงกัน
ค่ะ
คือสิมั่นใจคักอยู่เพราะว่ามันมามาฝันเกี่ยวนะ
อื
ค่ะ
ม
อืม
ถ้าข้างเจ้าของบ่ได้ขายยาอีหยังกันไหม
เคยฝันจั่งซี้มาอยู่บ่คะ
บ่
อืมคันฝัน
บ่เคยฝัน
ก็ยังงง
จั่งซี้
จักเทื่อ
เออบ่เคยฝัน
อืมสรุปแล้วเจ้าของคันแม่นตีคักๆให้เจ้าของตีเป็นตัวใดเหรอ
อืม
เขาก็ศูนย์สองเก้าเก้าเก้าสองแล้วผู้เฒ่าก็ตีเป็นเก้าแม่นบ่ล่ะ
ศูนย์เก้าสองคันตี
อืม
แม่นบ่ล่ะ
เป็นเลข
ค่ะ
ผู้เฒ่านี่เก่าอยู่แล้วน้ำเก่าแม่นบ่ล่ะ
แม่น
อืม
ค่ะ
เพิ่นมาซื้อยาสองชุด
ค่ะ
อ่า
สองมันก็สองอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ
อืม
เพิ่นตาบอด ตาบอดเขาก็ตีใส่ศูนย์แล้วตาคนเสียเนาะมันก็
อืม
เก้าศูนย์สอง
บ่เห็นมันก็ต้องศูนย์แม่นบ่ล่ะ
บอร์ดก็คือศูนย์อยู่แล้ว
เก้าสองศูนย์
เออแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อืมๆๆ
เขาก็เลยตีเป็นศูนย์ไง
ค่ะ
ค่ะๆๆอ๋อ
ความคิดผมเลยว่าเอ้าบ่แม่นเลขข่อยอยู่เหรอบ่แบบว่าแถมบ่ถือเลขดังพร้อมเนาะ
มาถึงเก่งนะ
เออ
เอานะคะท่านผู้ชมเอารอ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 ลุ้นอีกนะคะท่านผู้ชมว่างวดนี้เฮาสิมีโชคลาภบ่นะคะ ถือว่าเป็นฝันดีเนาะค่ะเนาะ
อ่ะสดด้วยคุณยายโอ้ยร้านหน่อยกันนอนอยู่
เอาค่ะท่านผู้ชมนะคะเมื่อนี้ก็เป็นวันที่ 25 พฤษภาคม พศ 2564 นะคะเมื่อนี้ก็เห็นเซียนสมชายได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็เลยตามมานะคะท่านผู้ชม เอามาอันรอฟังรอลุ่นน้ำกันนะคะ ว่าโค้งสุดท้ายเซียนสมชายเพิ่นสิว่าจังไดเนาะค่ะเนาะมีคนบอกว่าโอ้เซียนสมชายตัวเลขแม่นๆนะคะท่านผู้ชมเพิ่นว่าให้ตามเมื่อนี้มาตามแล้ว ตามความฝันกับไอเลขสูตรนะคะ
สามตัวเนาะที่ผมว่าให้เน้นคือว่าไอ้สองแปดเนาะเดี๋ยวก่อนนะก็สองเก้าเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ตัวกันมันซะมันมันก็ถือตัวดังเขาเจ้าหลายสำนักอยู่ดอกว่าตัวนี้ก็ได้
ค่ะ
แต่ผมบ่ค่อยมักมันเท่าไหร่ดอก ผมมักสองตัวนี้
อืมสอง
สอง
สองแปดกับสองเก้า
เออมักมักคักสองตัวเนี่ย
ครับ
สองแปดกับสอง
บัดที่นี่ตัวนี้มันมาถือกับเกี่ยวกับความฝันนั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ผมเลยจิจับให้เป็นเป็นสามตัวผมที่คือผมว่ามันฝันอะไรนี่ผู้เฒ่าตาบอดเนาะผมเลยตีเป็นศูนย์
ครับ
ตีเป็นศูนย์แต่สองนี่สองเก้านี่มันก็มีอยู่เนาะแต่บ่หัวสิมาหลักไหลผมเลยก็จับใส่ให้ลักษณะนี้นะ
ค่ะ
สองเก้าเก้าสองนี่นะแต่เอาสามเอาศูนย์น่ะใส่ตัวที่หลักร้อยมัน
ค่ะ ศูนย์มาอยู่หลักลอย
เออศูนย์มาอยู่หลักร้อยมัน
ตานี่เสียศูนย์ไปแล้ว
อืม
ก็เลยเอาศูนย์ใส่
เออ เอาตานี่มันคือมันมองบ่เห็นมันก็น่าสิเป็นศูนย์นะนะความหมายของผมนะ
ค่ะ
มันบอดเป็นศูนย์ศูนย์
มันบอดมันต้องเป็นศูนย์
ครับ
ผมเลยเอามาใส่หลักร้อย
ตาเป็นศูนย์ยาสองสูตรผู้เฒ่าเป็นเลขเก้าเป็นศูนย์สองเก้าแม่นบ่คะ
อืม แต่บ่ฮู้ว่าไอ้
ศูนย์เก้าสอง
เก่ามันสิขึ้นก่อนหรือเก่ามันสิอยู่หลังอะนะ
ค่ะ
ครับก็เลย
อืม
ก็เลย
กลับไว้
ก็เลยกลับไปให้ซะ
ครับ
นี่แหละผู้เฒ่านี่ผมว่ามันต้องเป็นน้ำเก่าอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ยาสองสุดนี่มันก็ต้องเป็นเลขสองนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เออผมเลยให้ยังซี่ละสิจับไปให้ก็เห็นเห็นอยู่นี่แหละลองเบิ่งว่ามันสิฟันแม่นบ่นะ
ค่ะ ค่ะ
ไอไอสุดสองแปดสองแปดนี่เนาะเลขจับใส่ ผมดึงตัวนี้มาจับใส่ดึงดึง ดึงเลขล่างตัวนี้มาจับใส่ให้เพราะว่าเลขล่างสุดเนี่ย มันสิไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
หลักร้อยมันก็ไปได้ ผมเลยเอามาจับใส่ให้มันจะมีสามอีกตัวหนึ่งเด้อแต่กระดาษบ่พอเขียน
ค่ะ
อันนี้แนวทาง
อืม
อันเอาสาม
บนแม่นบ่ครับ
แนวทางบน
แนวทางบนอันนี้เป็นแนวทางบนเพิ่นว่าฝันเกี่ยว
อันนี้คือแนวทางบน
อืม
พร้อมมันงานนะ
อืม
อันนี้เลขบน
จะเป็นตัวเลขโชคลาภเพิ่นบอก
อืม
เลขบนนะคะท่านผู้ชม
เลขข้างบน แต่กระดาษมันบ่พอเขียนนะมันจะมีสามอีกตัวหนึ่งเด้อซื้อสามสองแปดสี่สองแปดห้าสองแปดอย่าลืมสามเด้อไอ้สามผมบ่ได้เขียนใส่กระดาษมันบ่พอเขียน
ครับอาสามจับใส่ๆครับเนี่ย
อืม สามสองแปดบอก
สามใส่หลักร้อย
อ๋อ
สามสองแปดนี่สินะ
สามสองแปดค่ะค่ะ
ครับ
สี่สอง
ค่ะ
เขียนหมองมันว่างหันใหายแน่
แปด
อืมสามสองแปดมาลูก
เดี๋ยวสิแคปหน้าจอไว้ก่อน
ลงลงตัวอืม
ท่านผู้ชมก็สิได้แคปหน้าจอไว้
อืม
เอากระดานให้กับบ่เอาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมักแบบนี้
มัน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 เขียนจำง่ายเห็นไหม
มันใหญ่ดีมันจับง่าย
ค่ะ
ค่ะ
แต่มีอ่านในคอมเมนต์ก็มีหลายซื้อกระดาษให้แน่ว่าสั่นว่ามันมันมักบ่คือกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ เพิ่นมักแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมักแบบบ้านๆเพิ่นมักแบบมีสีสันท่านผู้
โอ้ มันก็ลายงามดีตัวละ
ไป
ชมเอาเป็นเล่มเพิ่นก็บ่เอา
สีสัน ลวดลายงามดี
ไป ไปร้อยกระล่างนมลูกมาเหรอ
ไปล้างนมหลายๆที่จะเอามาให้ดอก
เออ
อ้าวอึ้งห้องค่ะ สงสัยเลขสิออกตัวนี้ละมั้ง
สามสองแปดเด้อผมเอาสุดนี่แหละมาจับเพราะว่าสุดเลขตัวนี้มันสิไปได้ทั้ง
ค่ะ
ครับ
หลักร้อยก็ไปได้หลักสิบข้างล่างข้างบนก็ไปได้นะผมเลยเอาตัวนี้มาจับใส่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ใส่หลักร้อยมันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีสามสองแปดสี่สองแปดนี่แหละ
ค่ะ
ห้าสองแปดนี่แหละ
อ๋อ ชุดนี้เป็นเด็กสามสองแปดสี่สองแปด
อืม
สามตัวบน
หาสองแปดแต่ว่าชุดในความฝันน่ะเนาะจะเป็นศูนย์สองเก้าศูนย์เก้าสอง
ครับ
อ๋อครับ ความฝันกับมาตรงกับเลขสูตรพอดี
นี่ มันยังมีอีกตัวหนึ่งเด้อตัวนี้เด้อมันมันเป็นเลขในหนังสือนี่เด้อ
อืม
งวดนี้ถ้ามันถ้ามันเป็นสองเก้าเนี่ยมันจะมีตัวเดียวนี่คือเจ็ดน้ำหนามัน
อืม
อื ม
เดี๋ยวแล้วผมให้เบิ่งเด้องวดมันหันออกอย่างก่อน
เจ็ดเจ็ดน้ำหนานบ่
เอองวดมันหันออกอย่างก่อนห้า
เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าบอก
งวดนี้เอ่อห้าเจ็ดเก้างวดวังหัน
ห้าเจ็ดเก้าเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมให้เบิ่งเด้อนี่เด้อห้าเจ็ดเจ้านะไอ้ในหนังสือผมมีอยู่เด้อนี่เด้อถ้าถ้าถ้ามันมาตรงเด้อเจ็ดเก้ามันบ่บางหัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ออก
ค่ะ
แมน
เนี่ย มันก็ห้าเจ็ดเก้าเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าห้องผมมันจะมีหลักร้อยนะแต่เขา
ค่ะ
อืม
จับถือคู่เนี่ยมันจะมีอย่างมันเลย นี่ให้ว่ามันเข่าหาเจ็ดเก้า
อืม
ค่ะอ๋
ค่ะ
มันคือแต่งวดนี้มันมี
อ
ถ้าเป็นสองน้ำหนาเด้อบ่แม่นเก้าน้ำหนาสองน้ำหนา มันมีอยู่ตัวเดียว สองนี่มันมีอยู่ในตัวเดียว
อืม
เนี่ย ถ้าสองเก้านะ
ค่ะ
ตัวอื่นบ่มีจับใส่เลย มีอยู่ตัวเดียวโดดๆคือเจ็ดน้ำหนามัน
ค่ะค่ะเจ็ดสองเก้า
อื ม
อืม
อื
ถ้าเป็นเก้าสองอันนั้นที่มีหลายตัว
ม
แต่ถ้าเป็นสองเก้ามันมีอยู่ตัวเดียวนี่ที่จับใส่หลักลอยได้
ค่ะ
เนี่ย
ถ้าสองนี่ต้องเป็นเจ็ดเลยแมันบ่
อืม
แม่นถ้าสองขึ้นถ้าสองขึ้นก้อนเก้าเนี่ย
อืม
มีอยู่เจ็ดตัวเดียวที่จับใส่หลักลอยได้
ค่ะ
อืม
อืม อันนี้มันเป็นเลขสูตรนะ มันเป็นมันเป็นสูตรคำนวณของผม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นเก้าสองมันจะมีหลายตัว
อันนี้เบิ่งจากสถิติ
แม่นครับ แต่มันก็เข่าอยู่เห็นบ่ที่มันออกหาหาเจ็ดเก้าเนาะ
อืม ค่ะค่ะห้า
หาเจ็ดเก้าค่ะ
หาเจ็ดเก้ามันเข่าอยู่
เจ็ดเก้า
แต่เฮาบ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะเฮาก็เลยบ่แต่มาเบิ่งผมว่าเบิ่งย้อนหลังอะมันเข่าอยู่
อื ม อื
ค่ะ
มันมีอยู่
มอืมอืม
ค่ะ
อืมถามว่าถ้าเฮาจับถือตัวเฮามาเบิ่งในนี่มันสิเข่าโลดบ่
อืม
มันสิมีอยู่ ที่มันออกหยังก็สองเจ็ดศูนย์บ่สองเจ็ดศูนย์
งวดงวดตะพุ่นบ่
เออ นี่ดิสองเจ็ดศูนย์ข้อยก็มาจับใส่ข้อยก็ถือสามตัวนะ
อ
โอ
นี่แหละ
้
ื
งวดที่เจ้าถือสามตัวนั่น
ที่มันออกไอ้ เออข้อยก็มาจับแต่ตัวนี้แหละใส่มันแต่เขาจับถือหลักมันมันสิถือโลดอ่ะนะ
อืม อ
อืม
ืม
เนี่ยถ้ามันเที่ยวก้อนจักเดือนไปแล้ว
ค่ะ
มันถือมันออกสองเจ็ดศูนย์อ่ะ ผมได้เจ็ดศูนย์มามันบ่อ่ะ
ค่ะ
อืม
ผมก็มาเอาหลักร้อยได้นี่แหละจับใส่
ค่ะ
อืม
มันก็จิมันจะอยู่ในนี่แหละนะมันจะมีโลด
บัดนี้เซียนสมชายเพิ่นก็วิเคราะห์ตัวเลขออกมาให้แล้วนะคะท่านผู้ชมกับมีที่ไปที่มาของตัวเลขมันเป็นสูตร
อืม
ตัวนี้นะจะมาตัวนี้นะจะมาเพิ่นวิเคราะห์แล้วก็เลยเอามาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะ
อืม นี่แหละสามตัวให้ซื้ออยู่ซ้ำนี่แหละ
ค่ะ
ลองเบิงตัวละห้าบาทสิบบาทก็ว่ากันไป
สามตัวเลขบนเนาะค่ะเนาะ
อันนี้สามตัวบนนะคะสามตัวบนก็อย่าลืม
อันนี้เป็น
มีอยู่
สามสองเป็ดนะคะ
มีจะคู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคู่
ค่ะหกคู่ค่ะ
ค่ะ
ถึงแม้สิบบาทก็ได้กำไรอยู่หรอกมั้ง
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ก็
อืม
ถือว่าบ่หลายดอกนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
แต่ว่าเซียนสมชายเน้นตัวใดให้ครับ
เน้นตัวใดอะ
สองตัวนี่แหละเน้นที่สุดเลยเขาบอกเลยว่าสองตัว
สอง
สองแปด
สองแปด
แปดกับสอง
สอง
สองเก้าบ่
เก้า
เก้า
อืม
อ๋อครับครับ
อืม
เน้นกักสองตัวนี่แหละบ่รู้ว่ามันจะมาตัวใดแหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่ขอยดีใจอยู่ว่าหวยข่อยมันบ่ดังหวด
อ
ค่ะสองแปดสองเก้านะคะท่านผู้ชม
ืม ค่ะ
ดีใจว่ามันบ่ดังเพราะว่าคิดว่าเลขสีเขาแม่นบ่มั่นใจเลยแม่นบ่
มันบ่ดัง แม่น
อืม
ข่อยคิดว่ามันต้องเข้าอะนะมันบ่ดัง
มั่นใจ
อืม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 
ถ้ามันดังแล้วมัน มันบ่มั่นใจตัวเจ้าของ
ถ้ามันถ้ามันดังแล้วคำซีมีการล็อกเกิดขึ้นสิบ่
ค่ะ
มันก็ไม่เข้าบ่ฮู้นำเขาเจ้าหรอกว่าถ้ามันดังแล้วมันซื้อบ่แซ่บมา
อื
คืองวดบางหันเนี่ยมันก็นั่นแหละมันดังหลาย
ม ค่ะ ค่ะ
อืมอืมอืม
มันก็เลยไปไล่ต่างเลย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ข้างล่างเนี่ยมัน มันถือหลายตัวอยู่
ค่ะค่ะ
ถือหวยดังเขาเจ้าข้างล่าง
ค่ะ
ที่ผมฟันตรงใหายก็คือตัวนี้เนาะบางหันข้างล่างสาม
แม่น
ค่ะ
ตัวผมยังมั่นใจมันคือเก่า
พี่ก็ยังมักตัวนั้นคือเก่า
ก็ยังมาคือเก่าอยู่
อันนี้ก็ย้ำตัวเลขล่างนะคะท่าน
อืม
อืม
ผู้ชมตัวเลขล่างคือตัวเดิม
คือตัวเดิมว่าเปลี่ยนแปลง
มั่นใจสามหาตัวเดิมบ่
ค่ะ
อืม
เปลี่ยนแปลง
สามห้าสามหก
เน้นที่สุดคือสามหาเนาะ
สี่ห้า
แม่นนี่แหละที่ผมจะเอาไปลงทุนก่อน
อืม
เอาถ้าท่านผู้ชมอยากลงทุนก็สิมีสามห้าสามหกห้าสี่และหกสี่บอก
นี่แหละครับ
มีสี่หางแมันวะ
นี่แหละ มีซ้ำนี่แหละ
ครับ สามห้าสามหก
กะเลขในกลุ่มนี่แหละ
ค่ะ
ห้าสี่และหกสี่เนาะ
อืม
มีอยู่ซ้ำนี่ แต่ตัวนี้ที่สุด
เลขล่างนี่บ่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ
บ่บ่เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนแต่เลขบนเนาะ
อืม
เปลี่ยนแต่เลขบน
เมื่อกี้
ค่ะค่ะ
เพิ่มเติมคือไอ้
เพิ่ม
ศูนย์สองเก้าศูนย์เก้าสองเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
อันนี้เลขล่างค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เลขล่าง ผมยังมั่นใจตัวนี้อยู่บ่ถิ่มมันดอก
ค่ะ
จักเปอร์เซ็นต์คะตัวนี้
เออ
มั่นใจในความรู้สึกไหม
แม่นเจ้าของกันเต็มร้อยอยู่นั่นแหล้วตัวนั้น
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะคะท่านผู้ชม
อืม
ตัวเนี้ยมั่นใจคัก
อื
อืม
ม
ตัวข้างบนเนี่ย
แต่ว่าเลขตัวนี้ก็ถือว่าดังในในไอ้หมู่ของไอ้ YouTube
ดังแต่งวด
นี่แหละ
ของเฮาอยู่เด้
ก่อนเด้
แม่นอยู่
อืม
เพราะว่าหลาย ๆ คนหลาย ๆ
ที่มันดังหลายบ่แม่นหยังเด้หนึ่ง
ฝันหรือว่าหลายๆ ตาที่เห็น
หนึ่งเฮาสิซื้อบ่ได้
อืม
ถึงซื้อได้มันก็สิกลายเป็นคืนอิหยังซี้นะ
ค่ะ
แม่น
มันก็จะเป็นซึ่งผมบ่มักตรงที่ว่าเลขข้างบนมันบ่ไปตรงผู้ใดเลย
อืม
เนี่ย ผมมามั่นใจของมันครับแต่ข้าง
อืม
อืม
ล่างเนี่ยมันตรงแต่เลขเขาเจ้านะ
เลขบนนี่คือละเจ้ามันใจแห้งเลย
ค่ะค่ะ
แม่น
บ่ตรงกับไผ
บ่ตรงทางทางไปนี่
บ่เป็นเลขดัง
เออ
อันอีหยังก็นั่นเพิ่นก็สองแปดสองเก้าแม่นบ่
แต่ว่าเลขล่างนี่ยังดังอยู่เด้อสา
อืม
อืมขึ้นมาโชว์กันเนาะ
มหาเนาะเซียนเนาะ
เออ อันนี้ก็ถือเลขเขาเจ้าอยู่แต่ข่อยบ่มักของมันอยู่แล้วนะบ่มัก
อ
ค่ะ
ในตัวของมันอืยู่แล้วนะซุมื้อนี้ก็ยังถืออยู่
ม ค่ะ
ถืออยู่ แต่มีอยู่สองตัวนี่บ่บ่บ่ค่อยตรงไผเลย
ค่ะ
แต่เลขข้างล่างนี่ตรงหลายเจ้า
แม่นแม่นค่ะ
เลขล่างนี่ตรงหลายเจ้าแมน
ตรงหลายอีหลีสามหาค่ะสามหก
ทั้งความฝันทั้งความมักทั้งอีหยังเนาะ
แม่นมันตรงหลาย
สามสี่
เอา
อะความฝันข่อยบ่เท่าใดดอก เป็นหยังติ
อืม
มันฝันเนาะคนเราบ่บ่ค่อยอยากอันนั้นปานใดเดะแต่ถ้าเลขคำนวณเนี่ย
อืม
อื
มันอยากเอาแน่อยู่
แต่ความ
ม
เออ
แม่นยำสูงบ่
มันความแม่นยำสูงนะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
โอกาสเขามันสิหลายเนาะ
ค่ะ
ความฝันนี่คือว่านั่นแหละแต่แต่เลขคำนวณนี่มันอยากเอาแน่อยู่
ค่ะ
มันไปตรงเลขคำนวณเขาเจ้านำหั่นล่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ตัวเนี้ย
เอาพิจารณาเอานะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ตอกย้ำตัวเลขอีกโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
อืม
ห้าสามหก
อืม
อ๋อถ้า
บ่พลาดเลย
ถ้าถ้าให้วิ่งนี่วิ่ง
บ่พลาดเพราะว่าอาอาจารย์ที่คอยเบิ่งมานั่นเพิ่นให้มาสามกับแปด
อืม
เข้าสู่งวด
งวด
อันถ้าให้
แต่หัก
นี้คือกันแม่นบ่
ฮะ
ของเจ้าอะเด้
งวดนี้ก็สามกับแปด
ฮะ
ของเจ้าเด้ให้วิ่งตัวใด
แม่นบ่
เขาก็วิ่งแปดคือเก่าแต่ไอ้นี่ฮะเพราะว่ามันเป็นตัวนี้มัน
อื ม
เจ้าข่อยคิดแต่ดีมาแล้วเนาะ
อืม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 
ยี่สิบสองงวดเนาะ
อ
มันหักก็หลุดงวดที่ยี่สิบสอง
ื ม
ครับ
อืมค่ะ
แต่มันดันว่าได้สามตัวนี่สิจับถือตัวว่าตัววิ่งเท่านั้นน่ะ
ให้เข้าใจว่าจังสัน
อื
อืมเออ
นะท่านผู้ชม
ม
ถ้าเขาจับถือตัวก็แสดงว่าอันนั้นไปนะถ้ายางส่วนมันน่ะนะก็นี่ละอยู่ในวงในสามตัวเนี่ยแต่พอดันจับแปดที่ซื้อว่าใจข่อยมักแปดนะ
จ้ะ อืม
ถ้าท่านผู้ชมอยากจับเองก็ได้นะคะแต่ว่าตัวเลข
ถ้าแม่นให้วิ่งข่อยข่อยถ้าแม่นข่อยจะทีมตัวนี้ไปเลยนะข่อยทีมเจ็ดไปเลยนะ
อ่าสมชายเพิ่นจับให้ อืม
ข่อยจะวิ่งแปดกับเก่า
อ๋อ ถ้าแม่นสวนโต
เออถ้าแม่นส่วน
อืม
แต่ว่าให้เฮ็ดสูตรออกมาได้มันมีเจ็ดแปดเก้า
ตัวนะ แม่นเจ็ดเจ็ดแปดเก้า
ท่านผู้ชมต้องพิจารณาเอาเนาะ
อืม
อืม
จ้าก็บ่เป็นหยังคันท่านผู้ชมมักเจ็ดก็วิ่งเจ็ดโลด
อืม
อย่าสำรับเด้อค่ะ
แต่ในใจผมอะผมบ่มักมันมันมาสี่งวดซ้อนอะ
ค่ะ อ๋อ
อืม
ผมเลย
มันมา
ค่ะ
ตัดออก
มันแล่นดู
อย่ามัน
เออ
หลาย
บ่เข้า
ว่ามันบ่เขามือสิมักแปดเก้าเก้า
อืม อื
ค่ะ
มค่ะ
ครับ
แต่หากผมฟันทุ่งให้แปดคือว่ามันใจมันมักอะนะ
มาแน่นอน
อื
เออใจมันมักอะนะก็
ครับ
ม
ใจมันมักตัวนี้
เลยฟันให้แปด
ครับ
เออ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใน
แต่บ่ฮู้คือกันนะเฮาก็บ่ฮู้นะว่ามันสิมาตัวใดนะแต่ใจมันมักนะมันมัก
แม่นแม่น แม่นค่ะ
เอาง่ายๆซะส่วนลึกมักตัวนี้คิดว่ามาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่เนี่ย
แปดนะ อืม เออมักตัวนี้ เออ
ในใจคิดจังสันนะนี่
อย่าว่าให้ล้านเปอร์เซ็นต์ต่อแต่คิดว่ามันมันมันมีเปอร์เซ็นต์อยู่
ค่ะ
ค่ะ
เบิ่งตามสถิติของมันมันก็โอเคอยู่ดอก
อื
ค่ะ
ม
งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสามงวดนี่
ร้อยยี่สิบสามงวดนี่เนาะ
ยี่สิบสามอืม
ยี่สิบสองมันหลุดไปเมื่อกี้
อ
ครับ
นี่เดี๋ยวมันหลุด
ืม
ครับ
มันหลุด ทางเที่ยวมันมาทางปองนี่ทางปองนี่บางหัน
อืมอืม
อือฮึ
นี่นี่คอยซีลูกศรมันมันเที่ยวรู้ปองนี่กับ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ปองนี่
ค่ะ
ปองต่างกันบ่ค่อยเที่ยว
ค่ะ
มันผัดบ่มาเลยบางหัน
อื
ครับ
มันหลุดไป
ม อืมอืมอืม
อืม
ค่ะท่านผู้ชม
แต่มันหลุดก่อยก็ยังมั่นใจครับว่ามันต้องเข้าเพราะว่ามันไหวยี่สิบสองงวดหลุดเทียเดียวเนาะ
อืม อืม
ยี่สิบสองงวด
เกือบปี
แต่ยังมีความเชื่อ
หลุดหนึ่ง
เออ
มั่นอยู่
งวดนี้ที่เป็นงวดที่ยี่สิบ
อืม
ยี่สิบสาม
สามนะคะเข้าหรือไม่เข้าก็มารอลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ
อืมอืม
มาเบิ่งกันมันสิเข้าบ่แต่เขาฟันให้แต่เป็นคือบนทางล่างกัน
อืม
มันเป็นรูปดอกบัวหรือรูปหยังนี่แหละ
เออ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 
อืม
ถ้าศูนย์มากนั่นถ้าถ้าเป็นรูปดอกไม้ขึ้นขึ้นในไอ้
ในลอตเตอรี่เออเออ
สลากกินแบ่งอ่ะเออศูนย์มากคืองวด
ค่ะ
อ๋
แม่นบอก
หักจักสิมาเลขข้างล่างหรือจักสิมาข้างบน
อ
แต่เที่ยวคอยถือเนี่ยมันมาทั้งบนทางล่างเลย
ค่ะ
อืม
มันออกสี่ศูนย์ข้างล่างข้างบนออกศูนย์สี่
ค่ะ
อืม
งวดน่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าศูนย์มาในลอตเตอรี่ไอ้ในใบไอ้ถ้าไอ้
ใบฉลากเฮาน่ะอืม
ในใบลอตเตอรี่เออมันเป็นรูปดอกไม้อะ
อืม
แต่ศูนย์มันกับบ่เคยบ่บ่มาโดนนะได้เหรอ
อืมอืมอืม
แต่ความมั่นใจมันไปหลักร้อย
อืม
ซื้ออันตัวใดก็ซื้อหาลอยนั่น
ศูนย์
ศูนย์สอง
นี่ซุ่มหมู่เนี่ย
สองเก้า
เก้า
ศูนย์สองเก้าศูนย์เก้าสองมันบ่
ศูนย์เก้าสอง
อืมคอยที่ซื้อซุ่มเนี่ยตัวละหาตัวละ
อืม
เน้นหาลอยเลยบ่
หา
ดูนะสองตัว
ว่าหันไหนที่มันออกไอ้เก้าหนึ่งศูนย์มาแหม่ก็ห้าร้อยคูณห้าร้อยนะเจ้าลองเถอะแหม่
อ่านะคะท่านผู้ชม
แต่แต่งวดนี้สิ
ฮะ
ฟันคัก
ฟันศูนย์สองเก้าศูนย์เก้าสองห้าร้อยคูณห้าร้อย
เออ เอาขนาดว่าไอ้ถือว่าหันขาดทุนห้าสิบบาทนะ
แม่น
ครับ
ค่ะ
ถึงห้าสิบบาทนั่นติดลบห้าพันเนาะ
เออนะคะท่านผู้ชม
คิดสภาพเบิ่งอะ
อืม
มักหลาย
เออ
งวดนี้ก็มักตัวนี้หลายคือกัน
งวดนี้ก็ฝังมักมันบ่หัว
อืม ไปหยังที่มันตัดออกไปแล้วมันเหลือสองตัวนึง
อ๋อเทียดมาหลายๆน่ะ
ความมากนั่นเออเรียนมาหลายๆหนึ่งมัน
อืมอืมอืม
ครับครับ
มันถือเลขซุ่มนี่ข่อยแห้งมักคักหลายแล้วข่อยบ่ซื้อเลย
ครับ
ค่ะ
ก็เลยมีความมั่นใจเนาะ
เออ ข่อยเลยสิเอาแตัวซุ่มนี่แหละซึ่งตัวนี้ก็ยังสิบ่ซื้อหลายอยู่นี่ข่อยสิ
อืม
ครับ
เน้นสองตัวนี่หลายที่สุด
โอ้ตัวนี้สองแปดกับสอง
อืม
เออ
เก้า
นี่แหละตัวข่อยสิเน้นหลายที่สุดเออ
อันวงกลมสีแดงๆมานี่ละเน้น
ตัวอื่นนี่สำหรับตัวเองอาจจะซื้อหรือบ่ซื้อ
ซื้อแต่หากสิซื้อกันเพราะว่าถ้ายามมันบ่นั่นก็คือ
ๆอ่า
คือบ่หันน่ะ เอาไว้แค่
กันนิดหน่อย
เออ เอาไว้แค่สำรองมัน
เอาไว้พอแย่งเหรียญจักหน่อยเพิ่นว่าท่านผู้ชม
เออเออแม่นเอาไว้แค่ว่าไอ้แต่ย่ำมันบ่ออกสองตัวนี่ยังสิมีตัวนี้เอาไว้แก้ขัด
เพราะว่าเจ้าของ
กันกันอืม
เออ
อ๋อค่ะ
อืม
แต่แก้แก้ขัดเขาก็หาชิวคุณหาชิวได้แก้ขัดมันก็ได้
แม่นแม่น
ครับ
แต่ก็ยังติดลบเสียอยู่
อืม
ค่ะ
เอาติดกันมันติดหน่อยก็ดีกว่า
อืม
เอาสู้งวดนี้ครับ
มันมันหมานครับหนวด
อ่าให้เจ้า
เออ
จ้ะ
โชคดีนะคะขอให้มีโชคลาภ
เออให้โชคดีให้มันหมาน
แฟนค่ะแฟนช่องเขามาเบิ่งกันให้เขามีโชค มีดวงน้ำกันสุกูสุขคนเนาะ
อ่ะสู้มือก่อนนะสู้มือก่อนนะเล็กน้อยก่อนนะความมั่นใจ
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ
งาน
ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ตัวเลขของเซียนสมชายนะคะ ขอให้สุกูสุขคนนะคะ ติดตามรับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ติดตามรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะเอ่อความการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะคะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินกะเอ่อหวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ หรือว่าอาจจะเป็นโชคลาภนะคะ ในโค้งสุดท้ายนะคะเมื่อนี้เป็นวันที่ 25 พฤษภาคมนะคะ พศ 2564 นะคะเซียนสมใจให้ตัวเลขโค้งสุดท้ายมานะคะ ถ้าท่านใดชื่นชอบตัวเลขก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะก็ขอให้สุขุสุขคนที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะก็ขอให้สุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวจังไดฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ไลค์ก็แชร์นะคะ เดี๋ยวจังไดเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคดีสุขุสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ